สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้เปิดฉากมานี่เป็นดอกไม้สีแดงนะ แดงสดด้วยนะ สวยจริงๆนะสาวตุ้มหลงไหลดอกไม้มากนะคะ ระหว่างทางที่จะไปหาหมอเนาะ ที่สาวตุ้มนี่ก็หาหมอเกือบจะทุกอาทิตย์เลยนะคะ วันนี้ไปหาหมอตรวจภายในค่ะ ไปทางขาให้หมอดู แล้วก็ต้องเสียสตังค์ให้หมอด้วยนะคะ <laughs> มีอย่างที่ไหน เออ จะว่าไปนะที่เขาบอกว่าของลับของลับเนี่ย มันไม่ใช่ของลับหรอกค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นของลับเนี่ย มันจะต้องไม่มีใครเห็น เพื่อนๆว่าไหมคะ อันนี้สามีคุณคุณก็เห็น แล้วคุณหมอก็ยังเห็นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ของลับค่ะ เป็นของที่อยู่ในที่ซ่อนเร้นเนาะ เรียกว่าของที่อยู่ในที่ซ่อนเร้น <laughs> ชมดอกไม้สวยๆนะคะ สีนี่ถูกใจสาวตุ้มมากนะคะ สีส้มก็ส้มแป๊ดนะคะ สีม่วงก็ฉ่ำหวาน สีชมพูก็ยิ่งหวานนะคะ เจอดอกไม้หลากชนิดเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยสาวตุ้มก็รีบจ้ำอ้าวนะ เกรงว่ามันจะสายไงคะ เพราะว่าสาวตุ้มมีนัดแปดโมงสี่สิบนะ ตอนนี้น่ะมันแปดโมงอ่าสามสิบห้าแล้วนะ แต่ก็มาเจอดอกไม้สวยๆนี่ก็สีม่วงอีกนะคะ แล้วแถมยังมีผึ้งอีกนะ สาวตุ้มนี่ก็มองแต่ข้างบนนะคะ ข้างข้างล่างนี้ก็ไม่ได้มอง พอได้ยินเสียงพือพือพือตรงเป้าเท่านั้นแหละ พี่สาวตุ้มรีบถอยกรูดออกมาเลยนะคะ ทีเนี้ยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ดูตาม้าตาเรือนะ สาวตุ้มนี่โดนต่อยเข้าไปนี่ แคมเล็กก็จะกลายเป็นแคมใหญ่ <laughs> แคมใหญ่ก็จะกลายเป็นกลายเป็นแคมมโหฬารเนาะ สาวตุ้มโอ้ยนึกอด <laughs> ขำตัวเองไม่ได้นะ ทีเนี้ยก็ไปหาหมอสูตินรีแพทย์นะ เขาก็จะเปิดดูเขาก็จะตกใจทำไมแคมมันมโหฬารอย่างนี้ล่ะมาดาม <laughs> นะคะ เพราะว่าสาวตุ้มมัวมองแต่ข้างบนนะข้างล่างไม่มอง เอ่อ เกิดมันต่อยเอาทำยังไงนะคะ อันนี้คือนะคะพี่สาวตุ้มไปค้นมา ก็คือผีเสื้อนกฮัมมิ่งเบิร์ดนะคะ เขาเขาเป็นไปไวมากเลยจับภาพแทบจะไม่ทันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม แล้วสาวตุ้มก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสีดำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ